กัมมันตภาพรังสี การค้นพบกัมมันตภาพรังสี ในปีพุทธศักราช 2439 อองตวน อองรี เบคเคอเรล นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศส พบว่าเมื่อนำฟิล์มไปวางใต้สารยูเรเนียม แต่ไม่ได้ถูกแสงแดดแล้วนำฟิล์มไปล้างกลับพบรอยดำบนฟิล์มเข้มกว่าตอนอยู่กลางแดด เขาสรุปว่า สารประกอบของยูเรเนียมจะต้องเปล่งรังสีชนิดหนึ่งออกมาตลอดเวลาโดยไม่ต้องอาศัยแสงแดด และรังสีชนิดนี้สามารถทะลุผ่านกระดาษดำหรือวัตถุทึบแสง ในเวลาต่อมา ปีแอร์ คูรี นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศส และมารี คูรี นักฟิสิกส์ชาวโปแลนด์ ได้ศึกษาเกี่ยวกับธาตุกัมมันตรังสีและพบว่า กัมมันตภาพรังสีจากสารประกอบไม่ขึ้นกับชนิดของสารประกอบ แต่ขึ้นอยู่กับปริมาตรของยูเรเนียมเท่านั้น และได้ค้นพบว่าโปลเนียม เรเนียม คลอเรียม สามารถแผ่รังสีได้เช่นเดียวกับยูเรเนียม แนวการเบนของรังสีจากกัมมันตภาพรังสีในสนามแม่เหล็ก นอกจากรังสีทั้ง 3 ชนิดมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ในสนามแม่เหล็กจะพบว่ารังสีที่แผ่ออกมาจะกำเนิดเป็นสนามแม่เหล็ก 3 แนว 1 เป็นแนวตรง อีก 2 แนวเป็นแนวโค้งเบนไปจากเดิม เมื่อนำแผ่นฟิล์มไปล้างจะพบรอยดำที่ปรากฏ 3 รอยดังนี้ รังสีที่โค้งน้อยและเบนไปทางซ้ายของแนวเดิมคือรังสีแอลฟา รังสีที่โค้งมากและเบนไปในทิศทางตรงกันข้ามกับรังสีแอลฟาคือรังสีบีตา ส่วนรังสีที่ไม่เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่คือรังสีแกมมานั่นเอง ต่อมาเรามาดูกันว่ารังสีทั้ง 3 ชนิดคือรังสีแอลฟา รังสีบีตา และรังสีแกมมา สมบัติที่สำคัญของรังสีแอลฟาหรืออนุภาคแอลฟา เป็นนิวเคลียสของธาตุฮีเลียมมีมวลประมาณ 4U มีประจุไฟฟ้าบวก 2 อิเล็กตรอน มีพลังงานอยู่ในช่วง 4-10 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ทำให้อากาศที่มีรังสีผ่านแตกตัวเป็นไอออนได้ดี มีอำนาจทะลุทะลวงน้อยผ่านอากาศได้ระยะทางเพียง 3-5 เซนติเมตร สมบัติที่สำคัญของรังสีบีตาหรืออนุภาคบีตา เป็นอนุภาคที่มีมวลเท่ากับอิเล็กตรอน มีประจุไฟฟ้า-1 อิเล็กตรอน มีพลังงานอยู่ในช่วง 0.025 ถึง 3.5 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ สามารถเคลื่อนที่ผ่านอากาศได้ระยะทาง 1-3 เมตร มีอำนาจทะลุทะลวงมากกว่ารังสีแอลฟา สมบัติที่สำคัญของรังสีแกมมา เป็นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูง มีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้า โปรตอนของรังสีแกมมามีพลังงานอยู่ในช่วง 0.04 ถึง 3.2 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ สามารถเคลื่อนที่ผ่านแผ่นอลูมิเนียมหนาหลายเซนติเมตรได้ มีอำนาจทะลุทะลวงมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับรังสีแอลฟาและรังสีบีตา ธาตุกัมมันตภาพรังสี ธาตุที่สามารถแผ่รังสีได้เอง กัมมันตภาพรังสี ปรากฏการณ์ที่ธาตุแผ่รังสีได้เองอย่างต่อเนื่อง เป็นปรากฏการณ์ที่นิวเคลียสของไอโซโทปที่ไม่เสถียรเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อปรับตัวให้มีเสถียรภาพอนุภาคบางชนิดหรือพลังงานในรูปโปรตอนออกมาที่ไม่เสถียรเกิดจากสัดส่วนของจำนวนโปรตอนต่อจำนวนนิวตรอนไม่เหมาะสม ปล่อยรังสีออกมาทำให้ตนเองเสถียร ซึ่งเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ รังสีที่แผ่ออกมาจากกัมมันตภาพรังสี 3 ชนิดคือ 1. รังสีแอลฟา 2. รังสีบีตา ซึ่งเมื่อจำแนกอยู่อย่างละเอียดจะแบ่งเป็นโพซิตรอนและเนกาตรอน 3. รังสีแกมมา โดยมีสมบัติการทะลุผ่านของรังสีที่แผ่ออกมา โดยมีการทะลุผ่านดังนี้ รังสีแอลฟาจะไม่สามารถทะลุผ่านแผ่นกระดาษได้ รังสีบีตาจะสามารถทะลุผ่านได้แต่ไม่สามารถทะลุผ่านแผ่นอลูมิเนียมได้ และรังสีแกมมาจะสามารถทะลุผ่านกระดาษและแผ่นอลูมิเนียมได้แต่ไม่สามารถทะลุผ่านแผ่นตะกั่วหนาๆได้ การเปลี่ยนสภาพนิวเคลียสเริ่มจากการสลายตัวให้รังสีแอลฟาหรืออนุภาคแอลฟา นิวเคลียสเดิมจะเปลี่ยนเป็นนิวเคลียสใหม่ที่มีเลขมวลลดลง 4 และเลขอะตอมลดลง 2 ดังสมการ เช่น การสลายตัวของยูเรเนียม 238 เป็นเทอเรียม 234 แล้วปล่อยรังสีแอลฟาหรืออนุภาคแอลฟาออกมา 2. การสลายตัวให้รังสีบีตาหรืออนุภาคบีตา นิวเคลียสเดิมจะเปลี่ยนเป็นนิวเคลียสใหม่ที่มีเลขมวลเท่าเดิมและเลขอะตอมเพิ่มขึ้นดังสมการเช่น การสลายตัวของไอโอดีน 131 เป็นเรดอน 131 แล้วปล่อยรังสีบีตาหรืออนุภาคบีตาออกมา 3. การสลายตัวรังสีแกมมาจะเกิดขึ้นภายหลังสลายตัวให้รังสีแอลฟาหรือรังสีบีตาแล้วเนื่องจากภายหลังการสลายตัวให้รังสีสองชนิดนี้อาจอยู่ในสถานะถูกกระตุ้น จึงเปลี่ยนระดับพลังงานมาสู่ระดับพลังงานที่ต่ำกว่า โดยเลขมวลเท่าเดิม ครึ่งชีวิต ไอโซโทปกัมมันตภาพรังสีออกมาได้เองตลอดเวลา แต่ละชนิดจะสลายตัวได้เร็วหรือช้าแตกต่างกัน อัตราการสลายตัวของไอโซโทปกัมมันตภาพรังสีจะบอกเป็นครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิต T 1/2 ระยะเวลาที่นิวเคลียสของไอโซโทปกัมมันตภาพรังสีสลายตัวจนครึ่งหนึ่งของปริมาตรเดิม ครึ่งชีวิตจะมีค่าเท่าเดิมไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของธาตุหรือสารประกอบ ตัวอย่างครึ่งชีวิตของไอโซโทปกัมมันตรังสีบางชนิด ขอยกตัวอย่างสัก2ข้อนะคะ ตัวอย่างธาตุเช่นธาตุโพโลเนียมมีเลขมวล 214 มีค่าครึ่งชีวิตคือ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 วินาที ธาตุโคบอลต์มีเลขมวล 60 มีค่าครึ่งชีวิตคือ 5.3 ปี จะสังเกตได้ว่าไอโซโทปของกัมมันตภาพรังสีมีค่าครึ่งชีวิตที่แตกต่างกันไป ต่อมาคือการคำนวณหาปริมาตรของไอโซโทปกัมมันตภาพรังสีในระยะเวลาต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ธาตุโซเดียม 24 ที่เป็นสีม่วง เมื่อสลายตัวให้รังสีบีตาโดยมีค่าครึ่งชีวิตคือ 15 ชั่วโมง เริ่มต้นเม็ดโซเดียม 16 กรัม เมื่อระยะเวลาผ่านไป 15 ชั่วโมงโซเดียมลดลงไปเหลือ 8 กรัม ผ่านไปอีก 15 ชั่วโมงลดลงไปเหลือ 4 กรัม และเมื่อรวบรวมระยะเวลา 3 ชั่วโมง จะเห็นได้ว่าผ่านไป 45 ชั่วโมง จำนวนโซเดียมจาก 16 กรัมเหลือแค่ 2 กรัม จากรูปที่แล้วใช้โซเดียม 16 กรัม และเมื่อเวลาผ่านไป 15 ชั่วโมง จำนวนโซเดียมจะลดลงครึ่งหนึ่งเหลือ 8 เม็ด และกลายเป็นแมกนีเซียม 8 เม็ด และลดลงไปเรื่อยๆ จนเหลือโซเดียม 2 เม็ด และเกิดเป็นแมกนีเซียม 14 เม็ด ดังนั้นทุกๆ 15 ชั่วโมงปริมาณโซเดียมจะลดลงไปครึ่งหนึ่ง เราเรียกระยะเวลานี้ว่าครึ่งชีวิต วิธีที่ 2 จะใช้สูตร nt เท่ากับ n0 หารด้วย 2 ยกกำลัง n nt คือมวลของไอโซโทปที่เหลือ n0 คือมวลของไอโซโทปเริ่มต้น n คือจำนวนครึ่งชีวิต ดังนั้นเราต้องหา n เล็ก แล้วค่อยรู้จำนวนครึ่งชีวิตทั้งหมด โดยเอาจำนวนชั่วโมงทั้งหมดหารด้วยครึ่งชีวิตของโซเดียมที่มีค่าเท่ากับ 3 จากนั้นแทนค่า nt มวลของไอโซโทปที่เหลือแทนด้วย n0 และแทนด้วยเลข 16 กรัม และหารด้วย 2 ยกกำลัง 3 ได้เท่ากับ 2 กรัม ตัวเลขก็จะออกมาเท่ากันเลย เมื่อเวลาผ่านไป 45 ชั่วโมง จำนวนโซเดียมจาก 16 กรัมจะเหลือแค่ 2 กรัม